มา FC นะครับ ผม ติดเครื่อง นะ ท่อสูบน้ำใส่ผ้าใบต่อมารดน้ำต้นปาล์ม FC นะนี่นะครับผมจะใส่ปุ๋ยนะ FC นะครับ ก็กราบสวัสดีครับ FC ทุกท่านนะเพื่อนๆทุกท่านก็สวัสดีปีใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ผมก็ไม่ได้ไปไหนนะ FC นะผมก็อยู่กับกระต๊อบอยู่ที่บ้านผมนี่แหละนะแต่ว่า วันนี้ผมมาติดน้ำลาด นะลาดบ่อผมมานี่นะ FC นะอ่ะมาเดี๋ยวกลับกล้องลาดไปอย่างนี้นะ นี่ได้ประมาณสัก40-30 เมตรแล้วนะครับ ตรงนี้ปล่อยอุดไว้พลางๆนะ FC นะอุดไว้พลางๆให้มันไหลเข้าต้นกล้วยไปทะลุลงไปนู่นไปนะครับ นี่ ก็จะเป็นแบบนี้นะน้ำก็จะหลากไปเรื่อยๆ FC นะเนี่ยหลากไปเรื่อยๆอย่างนี้ ตามร่องนี้ไปจนไปถึงนู่นนะครับเกือบ70 เมตรนะนู่นเนาะ70 เมตร80 เมตรนู่นไกลๆนู่นนะครับ นู่นไปยันสุดนู่นเลยนะนู่นไกลๆนู่นเนาะนะครับ นู่นเลยนู่นไปยันนู่นนะนู่น ปากทางนู่นเลยนะครับ ก็ตรงนี้ผมก็จะทำผมทุกปีแต่ว่าปีที่แล้วนี่ผมไม่ได้ทำทั้งปีนะแต่ปีนี้ผมมาทำเพราะว่า ผมไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะตอนใกล้หมดฝนนะ FC นะผมไม่ได้ใส่ปุ๋ยผมก็เลยมา ซื้อปุ๋ยมาใส่นะครับก็ขึ้นกุ้งได้มาก็ขายปาล์มบ้างนะก็เก็บเงินไว้ เนี่ยนะครับ ผมจะเอาไว้ใส่ผมแบบนี้นะ วิ่งน้ำจากในหลอดอย่างนี้นะนี่ ในหลอดก็ให้รถแมคโครขุดไว้ให้นะครับผมก็ทำไว้อย่างนี้ เอาไว้เอาท่อลงไปก็เอาพยางเขียวคุมไว้ด้วยนะพี่นะเอาพยางเขียวคุมไว้ด้วยนะครับ เนี่ยเอาพยางเขียวคุมไว้เพราะว่าไม่ให้กุ้งฝอยเข้าในฟีนะครับก็ค่อยๆวิ่งมา ค่อยๆวิ่งเอานะครับ ผมจะค่อยๆวิ่งของผมไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะน้ำก็จะหลากมาอย่างเงี้ยเรื่อยๆฟีนะเนี่ย หลากมาเรื่อยๆนะครับ หลากล้นไปนี่ด้วยนะ ไปแนวนี้รถปาล์มแนวนี้นะ ตรงไหนที่มันไปไม่ถึงไอ้สีนู่นงูอย่างงู้นนะผมจะใช้ปั๊มหางมา ลดเอานะแล้วก็จะหว่านปุ๋ยนะครับ ก็ เอาเครื่องใหญ่เนี่ยวิทย์เนี่ยมันดีกว่าไอ้สีนะเพราะว่า น้ำมันหลากเต็มไปเลยนะทีเดียวนะแล้วก็หว่านปุ๋ยได้เลยนะครับ เนี่ยมันไหลแรงนะ ท่อพวกนี้มันจะไหลแรงน้ำนะครับ ท่อน้ำพวกนี้มันจะไหลแรงนะครับ ให้มันหลากไปนู่นนะทีนะให้มันหลากไปนู่นหลากไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึง100 เมตรนะเกือบ100 เมตรนะ70-80 เมตรนู่นนู่นไกลๆนู่นนะครับนู่น กำลังหลากไปเรื่อยๆนะเนี่ยนะครับ หลากไปเรื่อยๆนะครับส่วนหนึ่งก็ทะลุลงบ่อไปก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่าน้ำผมในบ่อผมน้อยแล้วผมปล่อยกุ้งไว้แล้วนะ ผมปล่อยกุ้งขาวไว้แล้วนะ 3-4 วันแล้วตรงเนี้ยมันหลากมาก็ไม่เป็นไรทีนะเนี่ยมันหลากมาตรงไหนไม่ถึงเดี๋ยวผมเอาปั๊มหางมา วิทย์ใส่นะครับ น้ำกำลังไหลนี่เนี่ย ไหลแบบนี้เลยนะครับ ก็ผมจะทำเล่นผมเนี่ยทุกปีนะพี่นะตรงเนี้ยน้ำแค่หัวเข่านะ ผมจะทำผมอย่างเงี้ยทุกปีนะครับ ผมจะทำไว้เล่นผมทุกปี ไว้ รดน้ำนะครับ ตรงนี้มันหลากไปบ้างก็ไม่เป็นไรรอยมันขุดเอาไว้เวลายามฝนตกนะตรงเนี้ย รถมันจะชอบติดนะครับ มาละมันก็ค่อยๆซึมลงไปด้วยนะซึมลงข้างล่างนู่นไปก็ไม่เป็นไรพี่นะครับ มันซึมไปก็ไม่เป็นไรตรงนี้ไม่ถึงก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาปั๊มหางมาวิทย์ใส่เอานะครับ บางครั้งก็ต้องใช้ปั๊มหางนะครับ วิทย์ใส่เอา หรือถ้าน้ำมาไม่ถึงจริงผมจะขุดนะจะใช้เสียมขุดเข้าไปหาโคลนนะเวลาเติมน้ำตรงนี้น้ำก็ไปหาได้ไปหาโคลนได้อย่างนี้นะน้ำไปหาโคลนได้นะครับเพราะว่า ต้นปาล์มผมนี่มันอยู่กับน้ำอยู่แล้วนะพี่นะมันอยู่กับน้ำแล้วแต่ว่าผมจะใส่ปุ๋ยจะให้มันได้ผลเลยนะจะหว่านปุ๋ยนะหว่านปุ๋ย รอบๆโคนเนี่ยสัก3 เมตรนะจากห่างโคนเนี่ยสัก3 เมตรนะครับผมจะหว่านปุ๋ยรอบนี้ ชุดนี้ผมจะใส่2 กิโลครึ่งนะพี่นะครับใส่แค่2 กิโลครึ่งนะ ใส่2 กิโลครึ่งก็พอนะครับ เพราะ ว่ามันใส่มากมันก็เปลืองปุ๋ยมากนะพี่นะมันใส่มันจะไม่ทั่วถึงนะครับ จะหว่านปุ๋ยนะ FC ทุกท่านนะครับผมเคยใส่ต้นละ5 กิโลมาแล้ว ตอนนี้จะใส่ต้นละ2 กิโลครึ่งนะ เนี่ยน้ำเริ่มหลากเยอะแล้วนะครับเดี๋ยวจะดับเครื่องแล้วบังคับให้มันมาทางนี้นะครับ น้ำก็จะประมาณครึ่งหน้าแข้งนะ FC นะเนี่ยครึ่งหน้าแข้งเลยนะเนี่ยนะครับ เนี่ยครึ่งหน้าแข้งเลยนะเนี่ย มันจะเป็นร่องอยู่นะครับตรงนี้ผมจะเป็นร่องอยู่เพราะว่าผมขุดดินเอาไปใส่ริมบ่อนะให้แมคโครขุดตรงนี้ไปใส่ริมบ่อนะครับ เดี๋ยวผมดับเครื่องแล้วบังคับให้มันมานี่ก่อนนะครับ เพราะอย่างนั้นน้ำมันจะไหลไปหาเขานู่นนะไปลงบ่อเขาไม่ดีนะก็ให้มันไปบ้างแต่ว่าส่วนใหญ่จะให้มันมานี่นะไอพีนะเนี่ยให้มันมานี่ เนี่ยไปนี่นะไปทางนี้นะครับจะให้มันไปทางนี้นะครับ น้ำมันแรงเร็วนะครับ เร็วมากแรงมากเนี่ยนะ ท่อหน้า10มันก็ไหลแรงนะครับถึงจะเบาเครื่องได้มันก็ไหลแรงนี่ ไหลมาอย่างนี้ตรงนี้ผมก็หว่านปุ๋ยได้สินะเนี่ยห่าง3 เมตร1 เมตร2 เมตร3 เมตรตรงที่ผมยืนนี่จะหว่านปุ๋ย2 กิโลครึ่งนะต้นละ2 กิโลครึ่งนะครับ ทั้งหมด เนี่ย ก็ยามปีใหม่ก็ว่างๆก็ทำเล่นไปอีซีนะ ยามปีใหม่ก็อยู่ว่างๆก็ทำเล่นไปนะครับ ไม่ได้เอาจริงจังนะทำเล่นๆไปนะครับ ทำเล่นๆไปก็ มันก็ได้ผลไปเองนะอีซีนะมันก็ได้ผลไปเองนะครับเดี๋ยวเราหว่านปุ๋ยก็ มันก็จะซึมลงไปที่โคนมันนะครับ เนี่ยเดี๋ยว ผมจะดับเครื่องแล้วบังคับปลายท่อมานี่ก่อนนะครับบังคับปลายท่อให้มาทางนี้นี่ ให้มันมาทางน้ำให้ไปทางนี้นะครับ ก็ เริ่มจะปิ่มอิ่มแล้วนะพี่ซีทุกท่านนะครับแล้วมันก็จะทะลุกองทางปาล์มที่คนงานเขาตัดลงมาแล้วเนี่ยนะอย่างเงี้ยนะอย่างเงี้ย ก็ทะลุลงไปนู่นนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะว่ามันทะลุลงไปยังไงนะครับอันนี้ก็เพิ่งซึมมาถึงนี่นะครับ ต่อไปผมก็จะไปวิ่งทางนู้นนะวิ่งทางนู้นมานี่นะวิ่งมาชนกันนะครับเพราะว่าทางเนี้ยมันเริ่มไหลช้าเลยไหมมันเริ่มสูงนะครับ มันเริ่มสูงอันนี้เป็นก้อนหินนะครับ ก้อนหินที่ผมเอารถวิ่งแล้วให้มันอยู่บนนี้นะครับ เดี๋ยวมดเขาเดินหนีน้ำนะครับ ก็มันจะทะลุมาอย่างนี้นะพี่นะเนี่ยนะครับ มันจะทะลุ เดี๋ยวผมจะลงไปข้างล่างนี่น้ำฟองๆเนี่ยน้ำจากข้างบนทะลุลงมาแต่ไม่เป็นไรนะครับผม เอาพะแยงกองกุ้งฝอยเอาไว้แล้วแล้วก็ กุ้งเนี่ยปล่อยหลายวันแล้วนะครับติดหรือไม่ติดเนี่ยรู้แล้วนะครับนะติดหรือไม่ติดเนี่ยรู้แล้วน้ำเพิ่มมาอย่างนี้ไม่เป็นไร น้ำเขื่อนคลองสียัดเพิ่งปล่อยมานะซีเนี่ยเริ่มซึมแล้วนะครับนะเนี่ย MC เห็นไหม เนี่ยมาแล้วนะเนี่ยตลอดแนวนะซีนะเนี่ยตลอดแนวเนี่ยนะครับพอเขาปิ่มแล้วเต็มแล้วมันจะล้นมานี่นะซีนะจะล้นมาทางนี้ แล้วผมจะเอาปุ๋ยหว่านนะซีนะครับ จะล้นมาอย่างนี้เนี่ยมาล้นจะล้นปิ่มมาอย่างนี้มาเลยนะครับเนี่ย แต่ถ้าเกิดผมไม่ได้กอง นะครับมันจะมีกุ้งฝอยเข้ามาในฟีนะจะมีกุ้งฝอยเข้ามาเนี่ยมันจะล้นอย่างนี้เลยนะเนี่ย สักพักเดียวผมก็จะไปดับเครื่องแล้วนะ ดับเครื่องอีกสัก 2-3 ชั่วโมงหรือว่าบ่าย 4 โมงผมจะมาวิทย์ใหม่ในฟีนะวิทย์ให้มันล้นมาอย่างเงี้ยนะเนี่ย มันจะวิทย์ให้มันล้นมาอย่างเงี้ยนะเนี่ย น้ำล้นมาเย็นเลยนะเนี่ยพัดเข้ามา เนี่ยนะลงไปนี่นะครับไม่เป็นไรนะผมเอาน้ำไปนิดเดียวไปปล่อยกุ้งแล้วปล่อยกุ้งไปแล้ว 3-4 วันนะครับ ก็ ลดน้ำ ปาล์มผมจะทำแบบนี้นะครับตรงไหนต้นไหนที่ไม่ถึงเนี่ยผมจะใช้ปั๊มหาง แล้วก็ใช้เครื่อง Honda มาวิทย์ต่อนะ เนี่ยครับคือลดน้ำปุ๋ยลดน้ำ ยำหน้าแล้งใส่ปุ๋ยผมจะทำอย่างนี้สินะแล้วผมจะดับเครื่องไว้ก่อนนะให้ เดี๋ยวผมจะดับเครื่องไว้ก่อนนะครับพอละ เนี่ยเริ่มอิ่มละนะ จะทิ้งไว้เงี้ย 4-5 ชั่วโมงแล้วเย็นๆสักบ่าย 4 โมงผมจะมาติดใหม่ เดี๋ยวผมมาติดใหม่นะครับเดี๋ยวดับเครื่องก่อน ก็เหยียบคลัตช์ ใส่เกียร์ว่าง ดึงดับ โอเคเรียบร้อยปิดสวิตช์ เรียบร้อยเอาไว้เงี้ยก่อนนะครับ แล้วบ่าย 4 โมงผมจะมาติดอีกรอบนึงนะ นี่ บ่าย 4 โมงผมจะมาติดอีกรอบนึงนะครับ แล้วก็ พอมันซึมหายหมดนะครับ ผมจะเอาปุ๋ยมาหว่านนะครับเนี่ยเริ่มซึมมาเนี่ยตรงนี้หว่านปุ๋ยได้นะครับอีซีนะเนี่ยหว่านปุ๋ยได้ นะครับให้เขาซึมลงไปในดินไป ตรงนี้มันจะง่ายนะครับเอาท่อใหญ่วิ่งเอาได้แต่ว่าด้านนู้นอ่ะ ด้านข้างบนหรือว่าด้านติดกระต๊อบผมเนี่ยมันต้องใช้ปั๊มหางรถเอานะครับ ก็ ทำเล่นๆไปนะครับอีกทุกท่านนะครับทำเล่นๆไปผมทำเนี่ยทุกปีนะแต่ปีที่แล้วทั้งปีเลยผมไม่ได้ทำนะ เนี่ยอันเนี้ยซึมลงนี่ก็ปล่อยก็ซึมไปนะแต่ผมทำผมอย่างเงี้ยทั้งปีนะอีซีนะเนี่ย ทุกปีผมทำนะแต่ว่าปีที่แล้วนี่ผมไม่ได้ทำนะครับเดี๋ยวมาดูช่วงเย็นกันเลยนะครับ มาครับ FC ทุกท่านเนาะมา รดต้นปาล์มกันนะ วิทน้ำรดต้นปาล์มกับช่างบ้านนอกเนาะนะครับ วันนี้ช่างบ้านนอกวิทน้ำรดต้นปาล์ม FC นะครับเนี่ยครึ่งหน้าแข้งนะครับ ผมเดินอยู่นี่ น้ำครึ่งหน้าแข้งนะครับน้ำดันมาจาก ท่อสูบน้ำนะครับ ผมดันมาเพราะว่าตรงนี้มันเป็นแอ่งในฟีนะตรงนี้รถวิ่งเอาปาล์มนะเนี่ย รถวิ่งเอาลูกปาล์มให้น้ำดันไปนู่นนะครับเดี๋ยวผมจะวิ่งตรงนู้นมานี่ต่อนะครับให้มาชนกันตรงนี้นะครับ ตั้งแต่นู่นมาถึงนี่น่าจะ70 ถึง 80 เมตรได้นะครับ ตอนนี้ผมดันน้ำเข้ามาทางนี้อยู่ทางนี้ก็ FC ดูนะครับก็ให้เขาไปมั่งบังเขาไว้บ้างนะให้น้ำมันไปนู่นนะ FC บังไว้นิดหน่อยๆนะครับเนี่ย บังไว้นิดหน่อย ก็ด้านนู้นก็มีน้ำอยู่แล้วนะ FC มันเป็นหลอดน้ำนะครับแต่ว่าเจตนาของผมเนี่ยผมจะใส่ปุ๋ยนะ FC นะครับเนี่ย ล้นแล้วนะครับ ผมดันมาล้นแล้วนะนี่ ดันมาแต่นู่นเลยนะครับ ที่เหลือก็กระเซ็นลงบ่อไปก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่ากุ้งปล่อยไปแล้วนะ กุ้งปล่อยไปแล้วแล้วก็ติดหรือไม่ติดเนี่ยรู้แล้วนะครับอยู่ว่าจะเห็นตัวไหมแค่นั้นแหละนะครับ อันนี้ พิษเข้ามาแล้วผมจะใส่ปุ๋ยนะพี่นะปุ๋ยออกมาแล้วเนี่ย เดี๋ยวดูกันนะว่าสูตรอะไรผมจำไม่ได้ กระสอบละ900กว่าบาทนะครับ15 3 21บวก S นะครับ15 3 21ก็บังคับให้เขาไปนู่นนะพี่นะไปนู่น ก็ครึ่งหน้าแข้งนะพี่นะครึ่งหน้าแข้งนะครับ ตรงนี้ เนี่ยครับ15 3 21นะครับ ปุ๋ย ตาใบไม้คู่นะเนี่ยนะครับ ยี่ห้อเนปซี่นะครับ15 3 21บวก S นะครับ ก็ด้านนี้ก็ให้มันไปนี่บ้างนิดหน่อยนะทีนะไป 2-3 ต้นตรงนี้ก็ยังดีนะ ผมจะใส่ต้นละ2.5 กิโลในทีนะเนี่ย ผมจะใส่2.5 กิโลนะครับ ก็ดันน้ำไปก่อนให้มันไปนู่นให้มากที่สุดนะทีนะให้มันไปให้มากที่สุดนะครับ ก็ มันจะกระเซ็นลงบ่อไปบ้างก็ไม่เป็นไรนะลงบ่อนะทีนะครับ ทุกปีผมก็ทำแบบนี้นะครับแต่ปีที่แล้วเนี่ยทั้งปีผมไม่ได้ทำนะครับ เพราะว่าปีนี้ผมใส่ปุ๋ยหนเดียวตอนต้นฝนนะใส่ไป5กิโลต้นละ5กิโลใส่ไปถึง9กระสอบนะครับเนี่ยตรงเนี้ยล้นไอซีดูนะเนี่ย มันล้นออกมาก็ไม่เป็นไรนะที่ทางมันจ้างเขานะครับ ก็ด้านนี้ก็ได้ด้านนี้บ้างนิดหน่อยนะนี่ได้ริมทางที่ผมวิ่งรถไปนี่ ไปถึงนู่นนะครับ นู่นนะนิดหน่อยก็ยังดีนะ เอาละแค่นี้ผมก็จะดับเครื่องแค่นี้นะให้ทีนะครับ ดับเครื่องเรียบร้อยนะครับ2กิโลครึ่งก็จะประมาณนี้นะซีนะเนี่ยประมาณนี้เนี่ยนะครับก็ปุ๋ยก็จะมีอยู่ 3-4 อย่างนะมีเม็ดสีขาวสีแดงสีน้ำตาลสีเหลืองนะเนี่ย 3-4 อย่างซีดูเนาะเนี่ย ปุ๋ยเคมีนะครับ15 3 21ลูกละ900นิดๆนะ ผมซื้อมา7ลูกดูดิครับว่าผมจะใส่ได้สักกี่ต้นเนาะต้นละ2กิโลครึ่งนะซีนะครับต้นละ2กิโลครึ่ง ผมก็เดินกับน้ำต้มแต้มต้มแต้มนี่นะครับ นะ ก็ครึ่งหน้าแข้งนะครับตรงนี้มันเป็นร่องๆอยู่นะส่วนตรงนี้ไหลไปบ้างก็ไม่เป็นไรช่างมันนะ FC นะครับ ไหลลงข้างลงคูไปก็ช่างมันก็สาดปุ๋ยไปนะครับ ดีกว่าเราเอาปั๊มหางมายืนรถนะ FC นะมันจะช้า นะเนี่ยมีกล้วยหอมเดี๋ยวใส่กล้วยหอมไปด้วยนะเนี่ย กล้วยหอมผมก็ได้กินลูกอยู่นะนี่เพิ่งปลูกไว้ ก็โอเคได้กินลูกแล้วนะครับ ด้านนี้ที่ล้นมาเมื่อกี้นี้นะครับเนี่ย ล้นก็บังเอาตอไม้ตอกๆบังๆไว้นะครับ เนี่ยเดี๋ยว ตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่าย 4 โมงพอดีนะครับ อีกสัก ให้มันซึมลงไปก่อนนะครับผมก็จะเอาปุ๋ยมาหว่านนะครับปุ๋ยหว่านแบบนี้เนี่ยประมาณ3 เมตร3 เมตร3 เมตรได้หลายต้นนะพี่นะได้1 2 3 4 5 6 7ได้7-8 ต้นนะ ฝั่งนี้มันยังไม่คิดนะครับฝั่งนี้เดี๋ยวเอาถ้าตัวไหนมันน้ำซึมมาไม่ได้เดี๋ยวเอาปั๊มหางมาลดแล้วก็ หว่านปุ๋ยนะครับไม่เป็นไรเก็บละเอียดนิดหน่อยนะครับ ก็จะตรงไหนใส่ได้ก็ใส่ปุ๋ยไปก่อนนะครับ ตรงไหนยากๆเอาไว้ทีหลังนะครับตรงนี้ง่ายสุดนะ มันจะมีร่องนี้กับร่องตรงโน้นง่ายสุดนะครับ ผมว่าจะทำสัก 2-3 EP นะครับ ก็ทุกๆปีผมก็จะทำแบบนี้นะครับทำเล่นๆผมอย่างเงี้ยประจำนะ ช่วง ว่างๆที่ไม่ได้ถ่ายน้ำกุ้งหรือว่ากุ้งเราผมเลี้ยงน้อยลงเนี่ยน้ำดันมาถึงนี่นะ FC นะเนี่ยถึงนี่นี่ถึงกระสอบลูกนี้ถึงเนี่ย FC ดูปาล์ม2ทลายนี้หลงไว้นะ FC นะเนี่ยหลง ทลายละ10ประมาณสัก 8-9 โลตอนนี้น่าจะเหลือสัก5 โลนะเบาหมดแล้วนะครับแต่ยังเอาไปขายได้สินะยังเอาไปขายได้งวดหน้าเนี่ยยังอยู่เงี้ยเดี๋ยวเอาขึ้นมาไว้บนดอนนะครับ ก็ ประมาณ 40-50 เมตรนะ FC นู่นซาเล้งจอดอยู่นู่นนะครับนู่น นะซาเล้งท่อจอดอยู่นู่นนะครับ ก็ได้ในประมาณนึงนะ FC นะเนี่ยนี่ นำมาถึงนี้แต่แถวนี้ผมยังไม่หว่านปุ๋ยนะเดี๋ยวผมจะเอาท่อมาตั้งตรงนี้ FC นะเนี่ย เลยต้นขนุนไม่ได้แต่ผมจะดันน้ำขึ้นมาอีกดันน้ำมานี่นะ FC นะดันน้ำมานี่นะ ผมมีขนุนอยู่2ลูก FC ดูเนี่ย1 2ไอ้ลูกนี้ได้ลูกใหม่ได้แล้วลูกนึงละเนี่ยได้ลูกนึงในทีเนี่ยได้แน่นอนเนี่ย ไอ้นี้แอร์มันไม่เป็นไรเสียไม่เป็นไรนะครับ ก็ขำๆไปขนุนนะอย่าไปเอาจริงจังนะครับมันเขามีลูกก็ช่างมันนะ ก็เนี่ยครับต่อไปผมจะเอาท่อมาตั้งตรงนี้นะสินะตั้งตรงนี้ แล้วดันน้ำตรงนี้ขึ้นมาไปนี่ไปหาตรงนู้นนะ FC นะดูนะครับ จากศาลเจ้าที่นะศาลเจ้าที่ไม่มีตัวนะผมเชิญออกไปแล้วนะครับ นู่น ไกลๆนู่นตรงซาเล้งผมจอดนู่น FC นะนู่นเนาะนู่น นะครับ ไอ หมาไอลูกหมีเขาเดินมาหมีปุก ปุกเอ้ย หมีใกล้ปุกอยู่หมาแล้ววิ่งน้ำก็ตีดูนู่น หมาแล้ว เอาได้น้ำแล้วแข่งกันพ่อเบรกเบรกเบรก <laughs> มาไอ้ปุกมา ไอ้เจ้าเป้าไอ้หมี ไอ้หมีได้น้ำนะปุกมา มาเร็วเร็วเร็วไอ้ปุกมันออกจากเปรียวๆมันก็ให้จับนะครับแต่ว่าบางครั้งมันจะเปรียวๆไอ้นี่ อ่ะ EP นี้ก็เอาแค่นี้นะครับเดี๋ยวต่อไปดู EP ต่อไปเลยเนาะนะครับ